โอ้ กระโดดโยกเยอะร้านวนผักวนมาแล้ว
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Let's Go นะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาแม่น้ำกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานกันนะครับ
A few minutes later.
โอ้โหตะโก โอ้ กระโดดโยกเยอะร้านวนผักวนมาแล้ว
โอ้ ครับตะโกตัวแรกครับ ไซส์โลกว่าๆนะ
ใจนี่ใจนึก
ตัวไม่ใหญ่หรอก
นี่ครับ
แต่อยากได้เข้ากล้อง
มาแล้วนะมาแล้ว
ให้มันเผินก่อน
เนี่ย
ตั้งคันไว้ เดี๋ยวมันเข้านี่ใจเย็น
หมุนหมุนแล้วก็ยื่นคันออกไปก่อน
มาครับ
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ปลาอะไรครับ
ตัวอะไรปลาอะไรอ่ะดูเอาเฮ้ย
ยู
สายยู
ตั้งไว้ก่อนนั่นแหละ
สายยูใหญ่ไหมอุ้ยได้อยู่โลนึง
เดี๋ยวใจเย็น
อย่าใช้ดำนะดำไม่ได้ต้องเอามือจับ
รอให้มันนิ่งก่อน
ดำไม่ได้ต้องใช้มือจับขึ้น
ดึงสายขึ้นนะ
ถอยไปปลายเอ็นถอย
ถอยเดินถอยหลังไป
คนถอยหลัง
เปิด
สายยูไซโลนะครับ
มันหลุดเข้ามือ
ถอยหลังก่อน
จำได้ไหม
ดีก่อนเดี๋ยวใจเย็นจับคัน
ดำได้ ไม่ถึง
รอให้มันนิ่งก่อนเออมันนิ่งก่อนค่อยยืด
นี่มาแล้ว โอ้ย วิโลกว่าเกือบสองแล้วมันเนี่ย
ถุงถุงบอก
ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
ว้าว
ยืนเต็มคอเลย
เอาถามถามคนได้ครับเป็นไงครับ
อืม
นี่มันอาจารย์ปลาตอ
เออนี่เขา เอ็ม วี พี ทุกวันเลยนะ
ทุกวัน
เอ็ม วี พี เมื่อวานก็ได้สวายวันนี้ได้อะไรสายยู
แต่อยู่
สายยูไซโลโลกว่า
เลยตัวนี้
อ่ะช่างช่างหน่อยดิ
คืน
ก็กินยืบยืบยืบเราก็บอกว่าถุงให้จับไว้แม่งดึงบื้อ ปัดแป้ง
ดึงเหมือนถุงอะ
เหมือนถุงนะ
อาจารย์ช่างช่างให้ดูเลยดิ
ต้องขยมตามหลังต้อง
เดี๋ยว
ถูกป่ะ
อะไรวะน้องไป ขยิบขยี้อะไรออกไปเยอะแยะมากมายกัน
ไอ้เล็กไปไหนอ่ะ ไอ้เล็กไปมา ไอ้เล็กมาได้ไง
ไงเป็นเล็กมาไงนะ
อ๋อไอ้เล็กที่พันไว้ในนี้ด้วยอ่ะ
เออ ตัดตัดตัดกันไกลกันไกลไกลอาจารย์ตัดเป็นเล็ก
ใช่ ไอ้เล็ก
ตัดเป็นเล็กเลย
ไอ้เล็กที่มาที่มาได้ไง
อ้าว ช่างหน่อยครับ
โอ้โหได้เยอะด้วย
กิโลกิโล โลโลกว่าแน่นอน
เล็กมาได้ไงเอาพี่ดึงเลยพี่ม้วนเลย
โลสาม
มันไปมัน
ม้วนดิ พี่ม้วนเลยผม
มองเห็นไหมเนี่ยโลสาม นี่ครับโลสามนะครับสายยู
ตัดเลยคุณ
สช้อนท้องโชว์กล้องเลยดิ เกิด
ปวดปาก ไข่เต็มท้อง
เนี่ยขอแจมหน่อยสิ
เอาช้อนท้องโชว์กล้องหน่อย
มาแจมดิ
โอ้พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อืมตัวใหญ่จริง
หลังจากย้ายหมายมาครับนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ผักแล้ว อันนี้เพราะผัก เล่นเลยเพราะผักเนี่ย
อยู่ไหมตัวเล็ก
อยู่เลยวัดอย่างนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วอาจารย์เขาฮอตว่ะ
อยู่ตัวเล็กหรือหรือถุงเนี่ยทำไมมันเบาจังอ่ะ
ผมไม่ไม่
สักวาดมาเว้ย
ว่าลอย
เอาเว้ยอาจารย์ฮอตเว้ย
ตัวเล็กนี่จะต้องไปกินอ่ะ
วาดยังกินเขากูกลับแล้ว
เยอะ
อยู่นี่อยู่ไม่ไหวแล้ว
จานจานไป มันจะตกไปตกไปแค่วันตัวดู
ว่าไปดีด้วย
เออ กล้อง ตัวใหญ่นะ
สังขวาส
อ่าอ่าอ่าแต่เจม ผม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 แน่นอนกว่า ผมว่าแล้ว
พ่อ
อาจารย์เนี่ย
ลอก
ลอกขังไปแล้วเอา เยอะจะลอกขังแล้วบอกเลย นี่ฮอตจริงๆเลย อาจารย์ ว่า ว่ามาแล้ว ว่ามา
เปิดแล้วเราก็ต้องแต่ว่าอะไร เปิดแล้วเรา
ผลงานวันนี้นะครับ ก็มีปลาตะโกก อ่าไซส์โลสามขีดครับหนึ่งตัว แล้วก็สายยู อีกโลสามขีดอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สังขวาสอีกสี่ตัวนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ